ครับ สวัสดีครับ เอ่อ คลิปนี้ก็จะมาแสดงวิธีการทำความสะอาดอะตอมหยดสูบให้ดูกันนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ สำหรับท่านเก่าแล้วก็ข้ามได้เลยครับ เอ่อ คือเมื่อเราใช้ใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับ อะตอมของเราก็จะ ลวดก็จะดำอย่างนี้นะครับ สำลีก็จะเก่า แล้วพอดูดๆเนี่ยกลิ่นมันก็จะไม่ชัดเหมือนเดิมแล้วครับ อุปกรณ์มีอะไรกันบ้าง ก็มี กล่อง มี อะตอม เอ่อ มี แหนบนะครับ แล้วแต่นะครับว่าใครถนัดแบบไหน มีกรรไกร แล้วก็มีภาชนะใส่น้ำ อันนี้ผมน้ำก๊อกเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะล้างลวดก่อน โอเคนะครับ ขั้นแรกนะครับ ขั้นแรกก็จะ เอาสำลีออกครับ อ๋อ แล้วก็มีผ้านะครับ ซึ่งรู้ว่าทิชชู่อะไรก็แล้วแต่ แต่ผมใช้ผ้านะครับ ผมเอาเสื้อยืดเก่าๆครับ ได้ไม่ต้องเสียดายครับ สีดำๆที่เห็นนี่คือเสื้อยืดเก่าๆครับ ตัดนี้ตามสะดวกเลยนะครับ ตัดเพื่อให้มันดึงออกง่ายขึ้นเฉยๆนะครับ ก็พยายามดึงสำลีออกนะครับ แหม โต๊ะนี่สั่นดุกดิกดุกดิกเลย โอเค พอดึงสำลีออกแล้วนะครับ อันนี้มันไม่มีสูตรตายตัวนะครับ ผมก็ลองผิดลองถูกเอาเหมือนกัน แล้วก็ทีนี้ก็กดเบิร์นลวดได้เลยครับ เอ๊ะ ทำไมมันไม่แดง โอเคครับ พอแดงนี้นะครับ จุ่มลงไปเลยครับ ขาวแล้วครับ ขาวขึ้นไหมครับ พอดีใช้มาสามหรือสี่วันแล้วครับ นึกได้ก็เลย อ่ะ เบิร์นให้ เนี่ยครับ พอมีน้ำมันจะแดงไม่เท่ากันแป๊บนึงนะครับ สักสองสามรอบแล้วก็ เอาผ้าเช็ดหน่อยครับ ผมทำอย่างนี้สักสามรอบครับ แต่จริงๆน่าจะได้เท่านี้ละ เช็ดนิดนึงครับ โอเค ทีนี้ผมจะเปลี่ยนน้ำครับ เพราะว่า อ่า ทีนี้ผมจะใช้น้ำดื่มแล้วครับ เพราะว่าน้ำในนี้มีตะกรันนะครับ เวทมนต์เปลี่ยนน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ เอ่อ ระหว่างนี้ก็ถอดอะตอมออกมาได้เลย ระวังร้อนนะครับ มิชัวร์ผ้าจับดีกว่าครับ ผมเอาผ้าจับดีกว่า โอเค ทีนี้ก็ ผมก็จะเทน้ำใส่สักประมาณนึงนะครับ ปกติไม่ได้ใช้อันนี้ครับ ปกติใช้แก้วจริงๆครับ แต่อยากจะมันแก้วมันเป็นลายอะครับ ก็กลัวจะมองเห็นไม่ชัด ผมก็แช่ลงไปทั้งอันเลยครับ แล้วผมก็จะเอา ใช้ผ้า ชุบน้ำมา ระหว่างนี้นะครับ ก็จะทำความสะอาด พอดีอะตอมของผมกันน้ำนะครับ แต่จริงๆผมว่า ผ้าหมาดๆเช็ดก็โอเคครับ เพราะใช้งานมาทั้งวันผมว่ายังไงมันก็ลื่น พอลื่นเนี่ยหยิบจับมันก็เหนียวมือแล้ว มันก็ไม่ค่อยน่าใช้ละ ผมก็จะเช็ดด้านนอกก่อน ระหว่างนี้ก็รอไปแช่น้ำในเอาอะตอมแช่น้ำไปหน่อย แยกเท่าที่แยกได้นะครับ พอดีอะตอม ผมมันน้อยชิ้นก็เลยโชคดีไป จริงๆนี่เป็นเงื่อนไขหนึ่งในการในการเลือกอะตอมของผมตอนนี้เลยนะครับ คือ อยากได้ เสาเวโล น้อยๆชิ้น จะได้ตอนล้างทำความสะอาดว่าผมจะล้าง เนี่ยนะครับ ก็เช็ด ให้หมดทุกด้านเท่าที่จะเช็ดได้นะครับ อ๋อควรจะล็อกปุ่มก่อนนะครับ ผมไม่ได้ล็อก พอดีทำทุกวันละชินละ มองข้ามความปลอดภัย จะได้เช็คด้วยนะครับว่าเผื่อมีน้ำหยดเข้าไปอย่างของผมคั่วอยู่ด้านบนอย่างเงี้ย บางทีก็จะมี เอ่อ ก็จะมีไอน้ำอยู่ทางนี้ หรือว่าด้านนี้นะครับ ชอบ ชอบกล่องตัวนี้เพราะว่ามันเปิดได้สองด้าน ถ้ามันมีอะไรรั่วเนี่ยจะได้ จะได้มองเห็นหน่อยหนึ่ง โอเค คร่าวๆให้ดูนะครับ ทีนี้ เอ่อ พอเสร็จแล้ว ขอ blower หน่อยครับ ผมก็จะ หยิบมา ผมจะเอา ผมจะเอาเด็กกับลวดก่อนนะครับ ก็สะบัดสะบัดเลยครับ สะบัดสะบัดเอาน้ำออก แล้วก็ เอ่อ เช็ด เช็ดให้แห้งนะครับ ให้แห้งที่สุดเท่าที่จะ เท่าที่จะแห้งได้ เบามือนิดนึงนะครับ จะได้ไม่ต้องโมลวดกันใหม่ ที่ผมทำความสะอาดมายังไม่เคยต้องโมลวดใหม่นะครับ เพราะผม เอ่อ ก็ขันแน่นในระดับหนึ่ง ก็เลยโชคดีไป แต่อะตอมแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับ แต่ของผมเป็นอย่างนี้นะครับ เอ่อ Tsunami ยี่สิบสี่ RDA Glass Window แล้วก็ผมจะใช้ตัวนี้ครับ blower ที่เอาไว้ทำความสะอาดกล้อง เป่าหน่อย เป่าช่วยหน่อยนึง อย่างของผมเนี่ย รูลมล่าง แล้วก็มาออกตรง ตรงคอย ใต้คอยใช่ไหมครับ ทั้งสองอันผมก็ คือถ้าผมเป่าจากคอยมันก็จะไม่ค่อย ไม่ค่อยสะดวกแล้ว ผมก็เลยเลือกเป่าจาก เอ่อ จากรูลมออกมา เห็นไหมครับ ก็จะมีน้ำกระเด็นออกมาเลย จริงๆ จริงๆ ตอนเรา ตอนเราเบิร์นลวดอีกทีเนี่ย มันก็น่าจะ น่าจะ เอ่อ ระเหยไปอยู่แล้ว แต่ผมก็ช่วยๆหน่อยจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาก หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ทุกวันนี้ใช้วิธีนี้อยู่ มันไม่มีสูตรตายตัวครับ แต่ละคนต้อง ต้องทดลองดูนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เนี่ยน้ำยังกระเด็นออกมาอยู่เลยขนาด ขนาดว่าเช็ดแล้วสะบัดแล้วนะครับ ก็ทำหลายๆรอบหน่อยก็ดีครับ ผมอาจจะทำไม่ค่อยถนัดนัก เพราะว่าต้องหัน หันด้านนี้ให้ ให้ ให้กล้องดูนะครับ แล้วก็ตามลวด หรือว่าตามรูลวดรูเสาเนี่ยนะครับ รูขันน็อตเนี่ย ก็ช่วยๆเขาหน่อย แต่ไม่ต้องซีเรียสมากครับ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราก็ต้อง burn อีกทีหนึ่ง พอ burn เนี่ยมันก็จะแห้งไปอีกอยู่ดีนะครับ โอเค ติ้งต่างว่าโอเคแล้วละกัน แล้วทีนี้ก็แยก top cap ออกมา เอ่อ ก็เช่นเดิมครับ ทำความสะอาดเลย เช็ดเลย เอ่อ ถ้าหลายๆวัน ผมแนะนำว่า เอ่อ ตรง ตรง ตรงส่วนเนี้ย เด็กอะ น้ำก๊อกเลยก็ดีนะครับ เพราะบางทีผมก็ใช้น้ำก๊อกเหมือนกัน เปิดเบาๆ ค่อยๆไหลให้มันน้ำแรงๆหน่อย หรือว่าถ้าสาหัสกว่านั้นก็ คือถ้าถอดลวดออกก็ซันไลท์เลยก็ได้ครับ ผม <laughs> แต่ต้อง ต้อง ต้องมั่นใจนะครับ ว่า ว่าล้างน้ำเกลี้ยง มันจะได้สะอาดสะอาดชัวร์ๆ เพราะผมลอง ลองมาแล้วแหละ ซันไลท์ก็โอเคครับ คือเราใช้กับของกินได้ยังไง อันนี้ก็น่าจะใช้ได้ ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะอย่างวัสดุที่เราใช้เนี่ย สแตนเลส เราก็ยังเป็นสแตนเลสที่ ที่ใช้สำหรับ เอ่อ เกี่ยวกับอาหารเลยนะครับ ก็เช็ดเท่าที่เช็ดได้นะครับ ตามซอกตามซอยก็บางทีผมก็ใช้วิธีนี้ครับ ด้ามของแหนบใส่กับผ้านะครับ แล้วก็ช่วยเอาหน่อยตามขอบตามเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่มันได้นะครับ ต้อง ต้องลองดูนะครับ แต่ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โอเค ทีนี้ก็ drip tip นะครับ จริงๆใช้ใช้แหนบหยิบก็ดีนะครับ แต่ผม พอดีวางอุปกรณ์สำหรับถ่ายก็เลยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ โทษทีครับ drip tip เนี่ย ก็ด้านเกลียว ด้านนอก ด้านใน ด้านบน ด้านล่างอะไรก็เอาให้ครบอะครับ แล้วผ้านี้ก็ซักบ่อยๆก็ดีครับ แรกๆผมก็ซักทุกวันหลังๆก็นานๆซักที สัก สามสี่ วันอะไรอย่างนี้ เพราะจริงๆก็ทำ เคยสูงสุดที่ทำคือแบบ เอ่อ สำลีขาดลองวิธีพันสำลี สำลีไปเรื่อย เอ่อ ช่วงนั้นจะสามวันหนึ่งสามรอบ ทีนี้ก็ประกอบร่างครับโอเค เช็คนิ้วคอยก่อนของผม โอเค ก็เบิร์น ตอนแรกที่ เอ่อ ลวดอาจจะยังแดงไม่เท่ากันเนี่ย ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะมีน้ำค้างอยู่ น้ำยังค้างอยู่ เอ่อ รอให้น้ำหายให้หมด เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็จะแดงไล่ๆกันเองโอเคละ ประกอบ top cap ครับ โอเค ทีนี้ก็ใส่สำลี ใส่น้ำยา แล้วก็ใช้งานได้เลยครับ โอเคครับ จบคลิปนี้แล้วครับ พบกันคลิปหน้าครับผม